ข้อมูลเดือนกุมภาพันธ์ในเกม Pokemon Go นะครับ โดยในคลิปนี้จะเป็นข้อมูลของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวมีคลิปแยกตามรายสัปดาห์อีกทีนึงนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยมาเริ่มกันที่บอส 5 ดาวนะครับ ไข่ 5 ดาวนะครับ เริ่มที่เดียวก้านะครับ จากเดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งจะโดนเปลี่ยนเป็นอินามอลัสตอนวันที่ 6 กุมภานะครับ แล้วก็วันที่ 17 จะเป็นอีวอลทัลกับเซอร์เนียสครับ อยู่ด้วยกันไปจนถึงวันที่ 24 นะครับ ชั่วโมงตี raid ทุกวันพุธ 6 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ วันที่ 5 จะเป็นเดียวก้าครับ วันที่ 12 เป็นอินามอลัส แล้วก็วันที่ 19 เป็นอีวอลทัลกับเซอร์เนียสแย่งกันเกิดนะครับสำหรับไข่เมกานะครับเมกาเมดิแชมครับอยู่กับเดลกามาตั้งแต่เดือนที่แล้ว วันที่ 6 จะเปลี่ยนเป็นเมกาทารานิต้านะครับแล้วก็วันที่ 17 จะเป็นเมกากาชอมนะครับอยู่ไปยาวจนถึง 4 มีนาเลยนะครับก็ถ้าเอามาเรียงเป็นตารางเวลาก็จะได้ประมาณนี้ครับส่วนบอสตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 28 เดี๋ยวมีข้อมูลบอกทีหลังนะครับต่อมานะครับ Shadow Raid นะครับเดือนนี้ทั้งเดือนเป็น Shadow Regirock นะครับเกิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็ตัวนี้มี shiny ด้วยนะครับก็อยู่กันไปยาวๆต่อมา Max Battle นะครับก็ตามนี้เลยครับ3-10 นะครับจะมี Moltres หรือว่า Fire นะครับ10-17 ก็ตามนี้ครับไม่มีตัวใหม่ แล้วก็วันที่ 17-24 นะครับมี 4 ตัวนะครับมีตัวใหม่ก็คือ Pidove ครับแล้วก็ 24-3 มีนานะครับมีดารุมากะเพิ่มเข้ามาด้วยครับแล้วก็วันที่ 3-4 มีนาก็ 5 ตัวตามภาพเลยครับ ซึ่ง Dynamax จะเปลี่ยนทุกๆวันจันทร์นะครับ แล้วก็ Max Monday นะครับ ทุกวันจันทร์6โมงถึง1ทุ่ม วันที่ 3 จะเป็น Moltres นะครับ วันที่ 10 เป็นกระรอกครับ วันที่ 17 เป็น Pidove แล้วก็วันที่ 24 เป็นดารุมากะนะครับสำหรับชั่วโมงสปอตไลท์นะครับ วันอังคาร6โมงถึง1ทุ่ม วันที่ 4 นะครับคาวาน่า XP 2 เท่าจากการแปลงร่างนะครับ วันที่ 11 นะครับเลิฟดิสนะครับ Stardust 2 เท่าจากการจับ วันที่ 18 นะครับอินเคครับ XP 2 เท่าจากการจับ วันที่ 25 นะครับ เป็น starter Gen 5 ทั้ง 3 ตัวครับ ลูกอม 2 เท่าจากการจับ ซึ่งทุกตัวมี shiny ได้หมดนะครับ ตัวที่น่าสนใจก็จะมีอินเคนะครับ ร่าง 2 เอาไป PVP ได้ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นกิจกรรมนะครับ วันที่ 5-8 นะครับ ตัวเล็กแต่ร้าย วันที่ 9 นะครับ Community Day ยังไม่ทราบว่าตัวอะไรนะครับ วันที่ 11-15 นะครับ คู่หูแสนรัก อันนี้น่าจะเกี่ยวกับ buddy นะครับ วันที่ 15 ครับ วันตีบอส อันนี้ยังไม่แน่ใจครับว่าตัวอะไร วันที่ 18-20 นะครับโปรยปลิวไปกับสายลม วันที่ 24 ถึง 1 มีนานะครับ เส้นทางสู่อิชู อันนี้ในรูป Facebook ของ Pokemon Go ประเทศไทย อันนี้วันที่ผิดไปนิดนึงนะครับ จริงๆ กิจกรรมนี้เริ่มวันที่ 24 นะครับ แล้วก็วันที่ 1 ถึง 2 มีนากิจกรรมใหญ่ของปีนะครับ Pokemon Go Tour ครับ ซึ่งถ้าเอามาใส่ในตารางเวลาก็จะประมาณนี้เลยครับ อันที่น่าสนใจจะมี 3 อันนะครับ คือ Community Day นะครับ วันตีบอส แล้วก็เส้นทางสู่อิชูครับ กิจกรรมที่เหลือต้องรอดูอีกทีนะครับว่ามันคืออะไร แต่ว่า 3 อันที่ผมใส่ไฮไลท์สีแดงไว้ก็คือไอ้พวกนี้คือน่าเล่นนะครับ ต่อมาครับกิจกรรมใหญ่ของเดือนนี้นะครับ เส้นทางสู่อิชูนะครับ คือการยำทุกอย่างที่เป็น Gen 5 เข้ามาอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้หลักๆ คือตีบอสอย่างเดียวเลยครับ โดยเริ่มกันที่วันที่ 24 นะครับ เริ่มมาวันแรกของกิจกรรมก็จะให้เจเนเซกออกมาเป็นบอสเลยครับ ซึ่งเจเนเซกก็จะมีหลายธาตุนะครับ โดยธาตุต่างๆ จะเปลี่ยนไปตามสีของหลังมันนะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด 5 สีนะครับ ซึ่งในวันที่ 24 ก็คือแย่งกันเกิดครับ ใครอยากได้ตัวไหนก็ดูสีข้างหลังไว้ดีๆนะครับ ซึ่งสีของหลังจะมีผลต่อท่าชาร์จนะครับ คือทั้ง 5 ตัวจะมีท่าชาร์จชื่อเดียวกันคือ Techno Blast นะครับ หรือว่าภาษาไทยคือ Techno Blaster แต่ว่าท่า Techno Blast จะมีท่าต่างกันนะครับ ตามสีข้างหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่วันจันทร์แล้วก็จะมีชั่วโมงตีบอสของมันเองด้วยนะครับ ในวันจันทร์ที่ 24 วันอังคารต่อมานะครับ ต่อเลยครับวิลิซิออน เทราคิออน แล้วก็โคบาลิออนนะครับ แย่งกันเกิดเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีชั่วโมงตีบอสตอนวันอังคารที่ 25 นะครับ 6 โมงถึง 1 ทุ่ม วันที่ 26 ครับ ทอร์นาดัส ทันดูลัส แลนโดลัส นะครับ แย่งกันเกิดเหมือนเดิมครับ ร่างสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ก็ชั่วโมงตีบอสก็วันพุธครับที่ 26 วันพฤหัสที่ 27 เป็นเลชิแลมครับ อันนี้มีตัวเดียวนะครับ วันนี้ก็ชั่วโมงตีบอสก็วันพฤหัสที่ 27 6 โมงถึง 1 ทุ่มครับ แล้วก็ปิดเดือนด้วยเซ็กครอมนะครับวันที่ 28 ก็จะมีชั่วโมงตีบอสของตัวมันเองเหมือนกันครับวันศุกร์ที่ 28 6 โมงถึง 1 ทุ่ม แล้วพอจบเดือนนี้นะครับวันต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมใหญ่ของโปเกมอนครับยูโนวาทัวร์นะครับหรือว่าทัวร์ของอิชูรวมโปเกมอน Gen 5 ทั้งหมดนะครับซึ่งกิจกรรมนี้จะมีการปล่อยแบ็กกับไวท์คิวเลมมาด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวมีคลิปแยกนะครับตอนที่เกมปล่อยข้อมูลของแบ็กกับไวท์คิวเลมออกมาหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่งปล่อยมาบางส่วนนะครับ ยังปล่อยไม่หมดนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของโปเกมอนโกเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ถ้าอยากได้ตัวไหนก็จัดตารางเวลาชีวิตไว้เลยครับ ส่วนตัวไหนดีบ้างเดี๋ยวผมบอกอีกทีในรายสัปดาห์นะครับ เพราะว่าเดือนนี้บอสเยอะเหลือเกินครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรายสัปดาห์คลิปต่อๆไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ